สวัสดีครับ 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 มาเปิดมาก็ปาระเบิดแล้วนะ ฟาวแรมปาดหัวไปแต่โดนส่วนกลับมา โปเตเต้ฮะ เข้าช้าหรือเปล่า โปเตเต้เข้าไปฝั่งเขาอย่างนี้ จะเนียนเนียนหรือเปล่า ไปอย่างนี้ เนียนนะ และปาดกลับมา เปิดน็อกดาวน์ไปหนึ่ง เปิดน็อกดาวน์ไปสองหรือเปล่า เรียบร้อยโดนส่วนกลับมา ขอดู เอฟ เอ เล่นก่อนฮะ จังหวะนี้ เน็ตก็โคตรปิง เรียบร้อย เก็บสาม เก็บสองดิ เอ๊ะ เอฟ สี่ เอฟ เอ เออ เอฟ เอ นำหนึ่งศูนย์ฮะ เอฟ เอ ปะทะกับ HRT ก็เมื่อกี้ผมอ่านไปแล้วนะ แต่มันหลุด หลุดไปคนนึง ก็เลยเอาคนใหม่มา รายชื่อของ เอฟ เอ ฮะผม ฟาวแรม ฟ็อกซี่ โปรเตเต้ และก็ ริกเกอร์ ริกเกอร์ฮะ ทางด้าน HRT ผม โรบอทจิ๋ว คอฟฟี่ หมาเน่าฮะ คลิปลงช้าหน่อยนะ ที่จริงเขานัดแข่งสามทุ่มตรงนะ แต่ทีม HRT ติดฝน ปาดหัวมาก็น็อกดาวน์เลยนะ เรียบร้อย หมาเน่าปาดหัวไปหนึ่งเม็ด เรียกพิสูจน์เขาเห็นตัวมา ตั้งหัวไปก่อนแล้วถอยเลือกที่จะไม่อยู่จุดเดิมฮะจังหวะนี้ HRT น็อกสอง จิ๋ว จิ๋วโดนหลังเข้าฮะ ไม่ใช่โดนหลังเข้าเป็นขวาเข้าฮะ แล้วหมาหน้าคนสุดท้าย ฟ็อกซี่เข้าชาร์จเรียบร้อยนะไหม เป็น ฟ็อกซี่ ริก ริกเกอร์ฮะ เก็บสี่เหรอ เฮ้ย จริงดิ หรือเปล่าไม่นะ เก็บสอง เก็บสอง โปรเตเต้เก็บหนึ่ง ไอ้โปรเตเต้ เออ โปรเตเต้เก็บหนึ่ง เฮ้ย เออ ใช่ โปรเตเต้เก็บหนึ่ง แล้วก็ ฟ็อกซี่เก็บหนึ่งฮะ ฟอร์เรมยังไม่ได้คิวนะ สองศูนย์ฮะ ทางด้าน เอฟ เอ ที่นำ ทางด้าน อ่า HRT จะแก้เกมยังไงดี จิวฮะ จะเล่นเสาส้มหรือเปล่า ไม่ฮะ ไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่น ฝั่งนี้มีตัว support ไหมเนี่ย หรือจะเล่นชาร์จหมด เป็นฟาวแรมนะที่ฉีกออกมาคนเดียวทางด้านซ้าย น่าจะเล่น support ริกเกอร์หรือเปล่า และจังหวะนี้ เอ ดับเบิลยู ของเขาฮะ มีตัวน็อกเป็นหนึ่งฮะ และมีตัวจะชาร์จอย่างเบอร์สาม ฟ็อกซี่ฮะ โปเตเต้เขาชาร์จมาฮะ และ เอ็ม พี สี่สิบ อย่างนี้ก็จบหมดตี้ฮะ HRT โดนย่ำคารังเลยฮะ สามต่อศูนย์ฮะ HRT เลือกที่จะเล่นพื้นที่ตรงนั้นเป็นสี่คนหมดเลยนะ อ่าฮะ การเล่นตรงนั้นมันเล่นยากเหมือนกันนะ ระเบิดเป้งเดียวก็น็อกเยอะเหมือนกันได้นะ การเล่นจุดตรงนั้น สามต่อศูนย์นะ เอฟ เอ นำแล้ว ทางด้าน HRT เนี่ยจะแก้เกมยังไง ด่านนี้เป็นด่านที่เขาจะแก้เกมได้หรือเปล่า จะเล่นขึ้นบนปะ เดี๋ยวดู เอฟ เอ ว่าเขาจะขึ้นไหม แล้วก็ไปดู อ่า HRT จะขึ้นหรือเปล่า แล้วยิงเปิดน้องดาวไปหนึ่งให้ โอ้ โอ้ อืม โอเค เน็ต ping นะ เน็ต ping เน็ต ping เน็ต ping จริงอันเนี้ย เออ เน็ต ping จัดเลย สามร้อยอ่ะ อือหือปะทะกันแล้ว อุ้ยเหลือเหลือเท่านี้ แต่ยังเอาตัวรอดมา จุกกลับฮะ จุกมาเรียบร้อย โดนเซิงหลังไปหนึ่งดอก ฟ็อกซี่ยืนเซิงกับใครก็ไม่รู้ แต่ปาดไปแล้วหนึ่งฮะ จิวกับหมาเน่าอยู่ทางด้านขวามือปั๊มยาเรื่อยๆฮะจังหวะนี้ ฟ็อกซี่เข้ามาเรียบร้อยฮะ ปาดหัวได้หรือเปล่า ยังไม่ติดหัวจะโดน damage เจ็บๆ เป็นจิวหรือเปล่าฮะ นี่ฮะจิวจริงๆด้วย หมาเน่าถอยเรียบร้อย เจอตัวด้านในอย่างฟาวแรมฮะ นี่ฮะอ้อมมันแล้ว เป้ง นัดหนึ่ง สองนัด สามนัด เจอกับฟาวแรม ฟาวแรมปาดหัวมาเรียบร้อย เป็นริกเกอร์น็อกดาวน์ เหลือหมาเน่าหรือเปล่า เหลือจิวฮะ เป็นจิว ไอวอลแตกอย่างนี้ไม่รอดนะผมว่า ดูลูกซองมาปาดไปแล้วโดนปาดไม่โดนฮะ โอ้โห เป็นระยะเวลาที่ปาดไม่โดนไปหนึ่งวินะ หนึ่งวิเศษๆเลยนะ ก็โดนฟ็อกซี่สวนกลับมา สี่ต่อศูนย์ฮะ kill leader ตอนนี้เป็น โปรเตเต โอ้ เออนะ ฮะ นี่ อัน อัน มี ไอ้ไม่มี ไอ้มี มี ดันด้านบนอย่างนี้จะโดนระเบิดไหม สักเม็ดอะโดนปะ ไม่โดนเหรอ เอาว่า แต่โดน โดน โดนสะกิดจากปืนหรือเปล่า แล้วปาขึ้นไปฮะอย่างนี้ โดน มีคนโดนนะบนบ้านเป็นจิวฮะ เรียบร้อยน็อกครับ ดูโรบอทดักบันไดอย่างนี้ เล่นเป็น เอ เค ด้วยนะ ใต้บ้านโคตรเดือดฮะ คอฟฟี่ขึ้นหลังมาเพื่อจะเอาตัวด้านบนหมาเน่าอยู่ด้วย หมาเน่าเก็บสองว่ะ ใช่ป่ะ หมาเน่าเก็บสอง คอฟฟี่น็อกครับ เหลือหมาเน่า จอยวอลขึ้นไปชุบเพื่อนได้หรือเปล่าจังหวะนี้ อันนี้ก็จอยวอลรัวๆเลยนะ สองสอง โอ้ยจูเก่งนะ เฮ้ย เฮ้ย เอ ดับเบิลยู ชาร์จว่ะ หนึ่งหนึ่งครับ ริกเกอร์กับจิว เอ ดับเบิลยู กับ เอ ดับเบิลยู หนึ่งกระบอกนะ แล้วก็ลูกซอง น่าจะเล่นลูกซองนั่นแหละ เรียบร้อยหัวแตกครับ HRT ตีเคแตกมาได้ฮะ สี่ต่อหนึ่ง ใช่เหรอ มีตัวโดนเปิดนะ แต่ยังไม่โดนแบบสกิดอ่ะ ยังแบบเปิดเปิดเปิดได้แต่ ยังไม่โดนนะ โปเตเต้เลือกที่จะเล่นมุมนี้นะ HRT มีตัวจะไปชาร์จหรือเปล่าอย่าง ยังนะยังยังยัง บอกเลยถ้า HRT เข้าชาร์จเนี่ย โปเตโต้ยิงฟรีเลยนะเนี่ยเนี่ยยิงฟรีเลย ยังไงก็ยิงฟรีอ่ะ ฟรีฟรียิงฟรี <laughs> ยิงฟรีเลย วันนี้แปลกๆนะเปิดเพลงแดนมา พี่เกดเปิดเพลงซาวแล้ว บอกแฟนมันไงไม่จูแกงไม่แกงก็ไม่เช็คดูบอกตัวเล็กเหมือนพิกาจู ผมทำบอกพี่งงงงงง เจอได้ที่บางประกงกงกงเงินอยู่ในแบงก์ก็ไม่เช็คดูเงินอยู่ในแบงก์ก็ไม่เช็คดูโปเตเต้จะออกยังไงวะเนี่ย มีตัวจะยิงหรือเปล่าเป็นเนี่ยโรบอทเนี่ยน่าจะน่าจะปะทะนะ ปะทะแน่ฮะคู่นี้แล้วปาดไป โดนแค่สิบเจ็ดว่ะ โดนไปอีกสิบเจ็ดฮะอืมแล้วฟอร์แรมโดนเกี่ยวไปก่อนเลย อ้าวแล้วโดนส่วนกลับมาเหมือนกันนะโปเตเต้น็อกดาวน์ไป ฟ็อกซี่เข้าชาร์จไม่ใช่เป็นริกเกอร์ฮะเรียบร้อยริกเกอร์น็อกฟ็อกซี่กันสุดท้าย เน็ตกูปิงฮัลโหล เอ ดับเบิลยู ผมว่าไม่รอดอ่ะ เขาไม่ได้ซื้อเขาไม่ได้ซื้อไอ้นั่นด้วยไม่ได้ซื้อเห็ดมาใช่ปะ จะพาไม่ทัน สี่สองครับ HRT ตีตื้นขึ้นมา ยก คู่นี้ตึงนะ คู่นี้ตึงจริง คือเป็นแมตช์หยุดโลกได้เลยอ่ะเออ รอบชิงเนี่ย ไม่ไม่ไม่พรุ่งนี้วันจันทร์จะเป็นรอบตัดเชือกไง ไอ้สี่ทีมที่ตัดเชือกเนี่ยผมจะเดาได้เลยว่าใครจะเข้าชิงที่หนึ่งใครเข้าชิงที่สามแล้วก็ใครเป็นแชมป์ และโดนช้าจังหวะนี้เรียบร้อยนอกกับระเบิดตัวเองด้วยฮะ เป็นใครวะนี่ครับเป็นโปเตเต้เลือกที่จะปาระเบิดเลือกที่จะปาระเบิดฮะ เขาน็อกครับแต่ศัตรูก็น็อกฟาวแรมเกิดจะน็อกดาวน์นะ กราฟี่เล่นเป็นตัวโคบอย่างนี้แล้วจิวลงไปชาร์จเรียบร้อยน็อกฮะ หมาเน่าฮะโอ้โหแล้วเขามีสี่ตัว เหลือริกเกอร์ก็สุดท้าย ริกเกอร์ไม่ควรเล่นตรงนี้นะคือเขาเล่นเป็นปืนชาร์จไงเขาเขาควรไปชาร์จไม่ใช่มายืนรอให้เพื่อนไปชาร์จ ไม่รู้เขาก็น่าจะสื่อสารพลาดแล้วแหละ ไม่ก็เขาจะเล่นตั้งรับแต่เพื่อนเนี่ยเล่นใจร้อนเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย สี่สามครับ HRT ใกล้จะตีเสมออยู่แล้ว กอฟฟี่ยังไม่เปิด kill ให้กับตัวเองฟอร์แรมปาไปหนึ่ง kill damage ฮะดู damage กันบ้าง ใคร damage เยอะใคร damage เยอะวะ สามพันสองเป็นโปเตเต้ฮะ เก้า kill สามพันสองส่วนมาเน่าเนี่ยเก้า kill สาม สามพันหนึ่ง damage โปเตเต้โคตรสวยเลยนะสามสองสามหนึ่ง หวยออกแล้ว โปเตเต้จะปาระเบิดฮะ แต่เขาก็โดนส่วนกับการปาระเบิดมาเหมือนกัน ส่วนใหญ่โปเตเต้จะเล่นเป็นลูกเอ่อลูกซองอะไรล่ะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะเห็นจับ เอ็ม พี สี่สิบ ตลอดตังไม่มีก็ซื้อ เอ็ม พี นะ เดี๋ยวนี้เกราะสองอ่ะมันสู้ไม่ไหวนะกับแรงปืนอ่ะ กับ damage ของปืนอ่ะ แม่งเกราะสองเข้าชาร์จแม่งสองเม็ดแตกอ่ะ อาจจะโดนสะกิดหัวด้วย เกราะสามชัวร์กว่านะฮะ แนะนำเลยใครมีตังเนี่ย ก็มีถ้าถ้าเราแข่งอยู่แล้วตังเยอะก็ซื้อเกราะสามมันเลย ตังไม่มีก็ซื้อเกราะสามอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นใน rank กับแข่งมันไม่เหมือนกันนะ rank มันมีแค่สี่เกมไง ส่วน แข่งมันมีเจ็ดเกมไง เป็นรายการผมนะเจ็ดเกมเนี่ย rank นะผมจะเล่นแบบ ถ้าโดนนำไปก่อนสามศูนย์เนี่ยผมจะเล่น Desert หมดเลยสามเกม พอส่วนเกมสุดท้ายจะซื้อปืนลูกซอง พอมีตังค์เนี่ยซื้อ Desert ไปสามเกม อาจจะพลิกเกมได้เลยนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ มาดูคอฟฟี่จะเปิด kill ให้กับตัวเองได้หรือเปล่าเล่นเป็น E ศูนย์ A A ศูนย์นั่นอะไรล่ะ เอ็ม พี สี่สิบ โอ้ยสวนหัวไปหนึ่งเม็ด หมาเน่าเข้าชาร์จทันทีแล้วหมาเน่าก็หัวแตกหรือเปล่าเนี่ยเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปหนึ่งแล้วเพราะว่าเขาเหลือเลือดเหลือน้อยจัดและมียาคอฟฟี่ที่ยิง support อยู่น็อกไปสองเรียบร้อยสี่ต่อสี่ครับ สี่ต่อสี่ว่ะ สี่ต่อสี่ HRT ตีเสมอมาได้ฮะคอฟฟี่ก็เปิดสกอร์แรกให้กับตัวเองได้ฮะแต่คอฟฟี่ปาไป damage ถือว่าเยอะเลยนะ ดู damage ก่อน damage พันสองฮะ ที่น้อยสุดก็เป็นฟาวแรมนะหนึ่ง kill damage เจ็ดร้อยนะฮะ ส่วนโรบอทเนี่ยสอง kill damage หกร้อยฮะน้อยกว่าคอฟฟี่แต่ kill มากคอฟฟี่ โคตรจ๋าบอะฮะโคตรจ๋าบ ผมว่าสูสีอะคู่เนี้ยแล้วจิวน็อกดาวน์ไปหนึ่งอะโดนใครยิงวะ โดนฟาแรมยิง แต่เขาชุบมาแล้วฟาแรม ปาระเบิดเหรอมาดูว่าเขาอยู่ที่เดิมหรือเปล่าเป้ง โอ้ยเกือบได้ฮะ ถ้าฟาแรมเล่นระเบิด ไอ้ที่ผมบอกอะที่ปาไกลๆอะระเบิดไอ้ลูกกระจิ๊บเดียวอะของเลื่อนขั้นอะอันนั้นโคตรเทพเลย ระเบิดนั้นนะใครเล่นก็น็อกแน่นอนมันมันปาไปไกลมากแล้วระเบิดมันเบาไง ปาไปก็สูงไปก็ไกล ได้เปรียบนะระเบิดนั้น มีตัวจะเข้าฮะโปเตเต้ บาดหัวไปหนึ่ง HRT เล่นโหดจริงนะ หมาเน่าน็อกโรบอทว่าไงครับ อ้าวแล้วโรบอทจะโดนชาร์จอย่างนี้แต่ป่าลูกซองมาหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดตัวเองก็เกือบไม่รอดนะ กาแฟไปที่ส่วนมาได้น็อกหนึ่ง เหลือฟอร์ได้คนสุดท้าย เรียบร้อยฮะ ห้าต่อสี่ครับผม บอกแล้วคู่นี้ตึงจริงดูดิ โดนนำไปก่อนสี่ศูนย์อ่ะ กลับมานำอ่ะคิดดูอ่ะ ขนาดมีตังเยอะเนี่ยขนาดทิ้งปืน เอ็ม พี เจ็ดสิบ อ่ะคิดดูดิตังโคตรเยอะอ่ะ ตังโคตรเยอะ ทิ้ง เอ็ม พี สี่สิบ ให้เพื่อนหรือเปล่าหรือทิ้งแบบ ทิ้งไปเลย เรียบร้อยฮะบ้านผมฝนตกแล้วกลัวไฟดับอย่างเดียวฮะ มีตัวดันวะ โรบอทฮะ จะยิงยังไงเขาไม่อยู่แล้วเขาอยู่ประชิดบ้านฟาร์มเรียบร้อยแล้ว ออกมาปาดขวาหน่อยหรือเปล่ายังไม่เจอใครขวาแต่ตัวน็อกดาวน์ไปสอง เอฟ เอ น็อกดาวน์ไปเป็นทางด้าน ริกเกอร์กับโปรเตเต้ฟ็อกซี่โดนชาร์จจังหวะนี้โดนส่วนกับคอฟฟี่เรียบร้อยคอฟฟี่น็อกดาวน์ไป ซ้ำไปก่อนเลยฮะโอ้โหฟอร์เรนน็อกดาวน์ฮะเหลือฟ็อกซี่ตัวสุดท้าย เอฟ เอ เล่นใจร้อนมากเกินไปฮะ อุ้ย เอ็กแปดชาร์จคิดดูคิดดูคิดดู เอ็กแปดชาร์จอะแล้วโรบอทประชิดเลยหรือเปล่า อ้าวแล้วจะรู้ฟ็อกซี่อยู่ด้านในหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ารู้นะไม่งั้นเขาไม่ประชิดบ้านหรอก เนี่ยเซนระเบิดไปนำนำร่องไป เอา อย่าปิง กูขอกูขอไม่งั้นดูแมตช์เดินไม่ได้เรียบร้อยน้องหนึ่ง อย่าบอกนะว่าจะเก็บ อย่าบอกนะ อย่า เกือบได้นะ แต่แต่มันยากอยู่นะ เลือดมีร้อยกว่าด้วย match point ของ HRT ครับผม จะล้มทีมยักษ์ได้หรือเปล่า ถ้า HRT ล้มทีมนี้ได้ฮะ แสดงว่าเขาก็คือตัวเต็งหนึ่งในการแข่งรายการนี้นะครับ ในรอบเก็บคะแนนเขาไม่แพ้ใครไง ถ้าในรอบนี้เขาไม่แพ้ก็คือเรียบร้อยเขาคือตัวเต็งแน่นอน ส่วน FA เนี่ยฮะ ถ้าเขาแพ้เกมนี้เขาก็จะตกรอบนะฮะ ก็จะเป็นการแพ้ครั้งแรกของเขาเลย แพ้ครั้งแรกแล้วก็ตกรอบเลย HRT เล่นสี่คนรวดฮะ มีตัวโดนระเบิดไหม FA เล่นแยกนะ ใช่ FA เล่นแยก HRT เล่นแบบอยู่ไม่ไกลกันมากฮะ จิวจะขึ้นด้านบนหรือเปล่า โอ้ เพื่อนนอกอย่างนี้ ผมว่าเป็นผลเสียแล้วฮะ เป็นทางด้าน อ่าคอฟฟี่ที่น็อกฮะ แต่ไม่ดันเดียครับ FA ไม่ดันนะดิ ระเบิดมันถึงปะน่ะ ถ้าถึงบอกเลยว่าแจ่มจัดนะ แล้วถึงด้วยโดนไปหนึ่ง damage ไม่ใช่อะล้อเล่นแป๊บหนึ่ง แล้วจังหวะนี้โดนส่วนกลับมาฟาวแรมตั้งให้วอลก่อน ตัวเองก็เลือดเหลือน้อยแต่น็อกดาวน์ไปหนึ่งแล้วริกเกอร์ไปเก็บโรบอทมาได้หนึ่ง แล้วทางด้านคอฟฟี่ก็สุดท้ายที่ล้มไปตอนแรกกลับเอาแล้วระเบิดเด้งกลับมาโดนตัวเองหรือเปล่าไม่โดนตัวเองฮะแต่เขาอยู่ในวอลของเขาแต่มีตัวโดน damage ของเขาโดนระเบิดของเขานิดนึงแล้วโดนไปฮะโดนโปเตเต้เก็บหรือเปล่าเนี่ยโดนใครเก็บวะโปเตเต้วะเก็บอะหรือริกเตอร์ริกเกอร์อะคือตอนเนี้ยถ้าไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะต้องขออภัยด้วย คือผมมันมันพากยากนะ เวลาฝนตกอ่ะ มันเสียงฝนมันเข้ามาไงแต่ไม่รู้ว่าในหูฟังในคลิปได้ยินหรือเปล่า มาผมห้าต่อหกครับ ซีซั่นนี้ไม่มี เอ็ม วี พี แล้วผมถ้าบอกเลยถ้ามี เอ็ม วี พี เนี่ยผมยกให้ยกให้โปเตเต้ไปแล้วโปเตเต้ผมผมเห็นเขาเล่นตั้งแต่รอบเก็บคะแนนแล้วนะเล่นดีมากครับคนนี้ แต่จะยืมจะซื้อตัวไปยืมตัวเขาก็น่าจะไม่ได้นะเขาเป็นตี้ตึงของเขาอยู่แล้วว้าเหมือนกับโปเลยนะเมื่อกี้นะกอฟฟี่เลือกเล่น safe safe นะ เล่นแบบไม่ห่างไกลมากครับ เพราะว่ากลัวอ่าจะไอ้นั่นไง แต่เพื่อนนอกดาวไงฮะ น่าจะชุบได้นะผมว่านะ น่าจะชุบได้แหละ F อ้าวไม่ชุบด้วยประเด็น แล้วหมาเน่าโดนเขี่ยออกไปแต่ HRT น็อกสองน็อกสองอย่างนี้แล้วเขาชาร์จคอฟฟี่มาปาดลูกซองไปหนึ่งเม็ดโดนอีกหนึ่งเม็ดหรือเปล่าแล้วปาดเองแปดมาน็อกไปแล้วเหลือจิวบนบ้านนะมีตัวชาร์จเขาเขายังไม่ได้ยินเสียงและปาดกลับมาตั้งไอ้วอลไปหนึ่งเม็ดโจ๊กเกอร์ของเขาจะช่วยได้หรือเปล่าความรอยยิ้มเขาและออกปาดกลับมาริกเกอร์เก็บไป หกต่อหก ไอ้เหี้ย บอกแล้วคู่นี้ตึงจริง เชื่อได้เลยว่าคู่นี้เนี่ย เป็นคู่ที่เป็นรอบชิงได้เลยนะ มันตึงอ่ะ มันตึงจัด หกต่อหกแล้ว มีตังค์เท่าไหร่ซื้อมาให้หมดนะเห็ดซื้อเห็ดมาสองร้อยซื้อเกาะมาสามสิบมาดิ เออ มาดิ ไอวอลทิ้งไปก่อนนะ ซื้อใหม่แล้วก็เก็บใหม่ได้เยอะแน่นอนนะ ทางด้าน HRT ฮะ เขาพลาดไปสองเกมฮะ เขานำไป หกต่อสี่ แต่ตอนนี้มาเป็นหกต่อหกครับ ตังเขาถ้ามีเยอะน่าจะสู้ไหวนะฮะ หรือแบบของอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนยากอฟฟี่โดนระเบิดฮะ เขาก็ปาสวนนะ ไม่ยอมฮะ แต่ไม่มีใครไปไง เออ ไม่มีใครไปไง เอาแต่โปเตเต้โดนไปแล้ว ลูกซองอีโวอันนี้นะฮะ ผมอยากได้มาก ผมชอบมากปืนลูกซองยาวที่แบบ อัตราการยิงสองแล้วก็ ชักแม็กเร็วอ่ะ เออ มัน มันดีอ่ะ คือลูกซอง ลูกซองยาวเนี่ย หรือลูกซองเก่าที่หลายๆคนที่เรียกนะ มันจะชักปืนช้ามากครับ เวลาเราเข้าชาร์จเนี่ย เรายิงไปเป้ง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 หกนัด พอหมดเนี่ย มันจะ reload ช้ามาก ก็เลย skin เมื่อกี้ เทพสุดแล้วฮะ บอกเลยใครได้เดี๋ยวบอกเลยว่าแจ่มจัด ถึงจะไม่มี damage นะฮะ ลองมาซัดกันวัดกันดูนะฮะว่า สามเม็ดใครแตกก่อนนะฮะ ความเร็วอัตราการยิงเข้าเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะ บางทีเนี่ยเรานัดกับเพื่อนวัดกันหนึ่งต่อหนึ่งแบบยิงว่าใครตายก่อนแบบกดค้างๆอะไรเงี้ย เราบอกว่าให้กดสามเม็ดมาดูว่าใครตายก่อน บางทีเนี่ยปืนอันเนี้ย จะกดสามเม็ดนะ แต่แม่งออกสี่เม็ดอ่ะมึงคิดดู เผื่อมันมันลั่นเร็วเกินไปไง มันโกงเลย มันโกงจัด แล้วลิกเตอร์ไม่ใช่ลิกเตอร์ดิ เป็นฟาวแรมฮะที่โดดลงมา เอ ดับเบิลยู ในวงสุดท้ายฮะ เขาจะใช้ได้หรือเปล่า หรือจะใช้เป็นลูกสองฮะ ทางด้าน HRT กันบ้างฮะ แมตช์เกมนี้ตัดสินเลยนะ ผมว่าจังหวะนี้ตื่นเต้นเท่าตื่นเต้น ผมตื่นเต้นตอนนี้ไม่ไม่ใช่ตื่นเต้นว่าใครจะชนะนะ ตื่นเต้นว่าไฟกูจะดับเมื่อไหร่ ถ้ามันดับแมตช์นี้จบนะฮะ แมตช์นี้จบคือกูไม่ได้อ่านคลิปนะฮะ เออ เอาแล้วน็อกดาวน์ไปหนึ่งฮะ คอฟฟี่น็อกดาวน์เพราะว่าเข้าไปด้านในก่อน แล้วเพื่อนน็อกดาวน์ไปฮะ โอ้โห แล้วจังหวะจิว จิวน็อกดาวน์วง จะจบเลยเรียบร้อยครับ อื้อหือ จบเกมฮะ เป็นทางด้าน FA ที่เอาชนะทีม HRT ไปฮะ จังหวะเมื่อกี้เป็นจังหวะเดือดนะ FA น็อกสองเหลืออีกสอง ส่วน อ่า HRT เนี่ย ตายวงบ้าง โดนระเบิดบ้างนะ ก็ จบเกมกันไปนะฮะ ก็ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ